ไหนที่อยู่ไปแอบอยู่ทำไมอ่ะ เออยายนึกว่าไม่อยู่ที่แท้อยู่หน้าต่างนี่เอง เห็นเงียบจังเลย โรงเรียนก็ปิด คนไปไหนวะยายยังว่าอยู่ หืม เรียกใครล่ะ เรียกว่าไงอะยายไม่รู้ เรียกใครวะ ยายไม่รู้ ยายไม่ได้เรียกอะ ยายไม่รู้เรียกยายไม่ได้รู้เลยว่าใครเรียก ยายจะกลับแล้ว กลับแล้ว ไม่ซื้ออะไรมาฝากเลยวะ ลืม มันลืมอ่ะ มันลืมอ่ะ กินอะไรอ่ะ
มามาแม่
แต่มาเยี่ยมเขาก็มาเลี้ยวมาทางนี้เลยลืมไอ้คนล่อเลยปะ มันก็ไม่มาทักไม่มาห้ายายเลยยายมา แต่แอบอยู่ในบ้านนู่น
ไปเถอะอย่าลูกไก่มันตายเอา
นะ
มันอด
มาทีไรแม่งก็ซักผ้าตะพืด
แรงดิ้นแล้ว
ซักแต่ผ้า เออแม่ ไม่มีงานทำมั่งแม่น่ะซักแต่ผ้าอย่างเดียวเนาะ เนาะ กวาดบ้านด้วยแม่กวาดบ้านด้วยโอ้มันก็ทำไรย่างเลยวะยายก็พูดไปส่งไม่รู้เรื่อง เนาะ มันซักผ้ากวาดบ้านด้วยแม่มา
ได้เจาะรูมันนะ
อ่ะ อะไรอีกหืม หืม
เอาอะไร
เอาอะไร โอ้กระนุไปจับมันทำไมล่ะตะปูมันก็ทิ่มเอาสิลูก ตะปูทิ่ม เอ๊ะมันเลยให้น็อตมีดฟันมันเลย ไอ้น็อตมาบอก บอกพ่อบอกมีดฟันเลยตะปูทิ่ม ตายป่ะไปกับยายไปป่ะโอ้โหใส่ซุปเปอร์แมนด้วยเว้ยถึงไม่ออกบ้านเนี่ย ใส่ซุปเปอร์แมนไม่ออกบ้านเนี่ย อะไร ไอ้น้อยน้อยอะไรล่ะ
ตาม
หืม
เขาอุ้มไม่ไหวแล้ว
ยายอุ้มไม่ไหวเลยยายเดินคนเดียวยายก็จะไม่ไหวแล้ว
นี่
ไปอยู่กับยายไปอยู่กับชวดปะ อยู่กับชวดปะยายไปบ้านก่อนเดี๋ยวยายมาห้าไม้ bye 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 ก่อนส่งจุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บด้วย เดี๋ยวยายมาห้าไม้อันนี้ยายซื้ออะไรมาฝากแน่ๆเลย ยายขี่มาเรื่อยเฉย มาดูชวดเฉยๆ ไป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 ยายไปแล้วเดี๋ยวใกล้ตาย นะเดี๋ยวใกล้มันตาย อ้าว อ้าวอ้าวร้องห้าแม่มันเนี่ย ร้องห้าแม่มันเนี่ย ของชาติเนาะเอาไปดีป้าวะร้องห้าแม่มันเนี่ย อืม อืม ร้องห้าแม่ใหญ่เลย
นู่นดูใกล้กินข้าวเนี่ย
ร้องห้าแม่ใหญ่เลย
ตาม ใกล้กินข้าว
นะ ร้องห้าแม่เหมือนไอ้น็อตนั่นแหละเนี่ยว่าเหมือนใครเหมือนพ่อมัน นั่นพ่อมันเนี่ย ไปไปไป